สวัสดีค่ะพบกับสัญญาวบริตี้ค่ะมาอัปเดตเรื่องดีๆจากสถานสาวพาสภา,ากาชาติไทยนะคะสถานสาวพาสภา,ากาชาติไทยขอเชิญประชาชนที่มีอายุ18ปีขึ้นไปที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนโควิด19มาก่อนลงทะเบียนฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนโฟารม์มโดยไม่เสียค่าใช้ใจ่ายนะคะวัคซีนได้รับการสนับสนุนจากสภา,ากาชาติจีนนะคะระบบ จะเปิดลงทะเบียนในวันที่13กันยายน2564เวลา9นาฬิกาเป็นต้นไปกำหนดฉีดวัคซีนในวันที่18และ 20-25ถึงกันยายน2564นะคะคำชี้แจงนะคะ 1. สําสำหรับประชาชนที่มีอายุ18ปีขึ้นไป 2. หญิงตั้งคันภ์1สสัปดาห์ขึ้นไปขอให้นำเอกสารการฝากคันมาในวันฉีดวัคซีนด้วยนะคะ 3. บริการให้กับผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนโควิด -19 มาก่อนหากตรวจพบว่าท่านเคยได้รับวัคซีนมาแล้วขอสงวนสิทธิ์ในการรับบริการนะคะ 4. ก่อนกรอกแบบ ฟอร์มนี้กรุณาลงทะเบียนในระบบหมอพร้อมเพื่อรับวันนัดนะคะ5เจ้าหน้าที่จะยืนยันวันนัดหมายผ่านระบบหมอพร้อมหรือข้อความ SMS นะคะ6กรุณามาตามวันเวลาที่นัดหมายเพื่อลดความแออัดในการรับบริการหากท่านไม่มาตามนัดที่ท่านเลือกในระบบก็จะถือว่าท่านสละสิทธิ์นะคะ7สถานที่ที่ให้บริการฉีดวัคซีนซิโนโฟาร์มณนะ์ณ ตึกราชูทิศสถานเสาวภาสภากาชาติไทยถนนพระราม4ี่ปทุมวันกรุงเทพมหานครนะคะ 8. ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่0652053686ค่ะสำหรับการเดินทางมารับบริการวัคซีนที่สถานสาวภาสภากาชาติไทยแนะนำให้ท่านเดินทางมาด้วยรถสาธารณะได้แก่รถไฟฟ้าใต้ดินหรือ MRT สถานีสามย่านฟังจามจุรีสแควร์นะคะเนื่องจาก ที่จดรถมีที่จำกัดค่ะสำหรับแบบฟอร์มในการลงทะเบียนในวันจันทร์ที่13กันยายน2564เวลา9นาฬิกาที่จะถึงนี้นะคะซอนย่ญญาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะหรือว่าท่านจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้นะคะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะคะต้องรอวันที่13กันยายน2564ถึงจะสามารถลงทะเบียนจองวัคซีนได้นะคะซันย่ญญาบรตตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนยาวาไรตี้และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยค่ะขอทุกท่านปลอดภัยและโชคดีนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ